สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดปัตตานีกับอำเภอปานาเระค่ะ
ครับ แต่ก่อนที่ไปปานาเระเราไปไหนมาก่อน
ก่อนหน้านี้ที่จะมา หยุดพูดคุยกันณจุดนี้เราก็ผ่าน แหลมตาชีมานะคะ
แหลมตาชี จังหวัดปัตตานี
บรรยากาศก็สวยงามนะคะ
ครับ
อากาศเป็นใจที่ให้เราขับรถกันมา ถือว่าเป็นการมา work from
ทะเล
อีกที่หนึ่งหาบรรยากาศหรือหาอารมณ์ในการทำงานนิดหน่อยนะคะเผื่อเป็นการปรับเปลี่ยนอารมณ์ให้รู้สึกทำงานได้คล่องขึ้น
ครับ
แต่ก็ วันนี้ถือว่าเป็นการถือโอกาสที่จะ เทสรถด้วย
ใช่ วันนี้เรามา test รถกันประมาณ 300 กิโลนะฮะ เพื่อที่จะเดินทางทริปอีสานของเรา แต่โดยรวมแล้วเราก็วันนี้ก็ไม่พบปัญหาอะไรนะฮะรถของเราก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ดี
แล้ววันนี้ค่ะนอกเหนือที่จะพารถมาเทสดูด้วยนะคะ เราก็มาชมสถานที่สวยๆที่คุณพงษ์เคยมา แล้วก็อยากพาเพื่อนๆมาลองดูทั้งแหลมตาชีนะคะ ถือว่าวันนี้อากาศเป็นใจมากคุณพงษ์
ครับ แหลมตาชีแล้วก็ปานาเละ แล้วเดี๋ยวสถานีต่อไปเราจะไปยะลาเนาะเยี่ยม
คุณพ่อคุณแม่กัน
คุณพ่อคุณแม่หน่อย
ค่ะ ถือว่ามาครั้งเดียวได้ทำอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะ
ครับ
และก็ครั้งต่อไปนะ เราก็จะมาอัปเดตคลิปที่เจาะจงแล้วล่ะ เกี่ยวกับการดูแล service รถนะคะ
Maintenance รถ แล้วก็เราจะมีเรื่องอุปกรณ์แคมปิ้งการเดินทางของเราว่าเราเตรียมอะไรไปบ้างนะฮะ
หลายคนบอกว่าอยากรู้มากนะคะ เรา3ชีวิตเตรียมอุปกรณ์อะไรในรถคันนี้บ้างนะ
หรือเรียกง่ายๆว่ามาเปิดกล่องดูของเรากันว่ามีอะไรกันบ้างนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว
ได้
ครั้งหน้าเราจะมาเปิดกล่องกันว่าเรามีอะไรกันบ้างในกระเป๋าของเรานะครับ
อย่าลืมติดตามค่ะ
ที่ ADV PONG UNIONART นะครับทุกช่องทางทั้ง Facebook Instagram แล้วก็ YouTube สวัสดีครับ
นอกเหนือจะพูดคุยกันเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศสวยๆที่เราไปในวันนี้ด้วยค่ะ
ที่นี่มาเลยครับ
ปานาเระ นะครับ